รถตู้ Toyota Commuter 2008 ทำหน้า 2014 หล่อเหลามาก สีใหม่รอบคันนะครับ หน้าตาสวยๆอย่างนี้กับไฟไฮโดรเจน 2014 กับสปอตไลท์ กระจกมองข้างมีไฟ แม็กขอบ 17 ยางใหม่ วิทยุ Android แล้วก็ Power 2 ตัว เครื่องเสียงรอบคันนะครับ แสงสีจัดเต็ม ไฟท้ายสวยๆ มีประสบการณ์มาบ้างเล็กน้อย ทางด้านขวา ซ้ายนิดนึง แต่ไม่มีอะไรหนักมาก รอบคันทำใหม่หมดครับ สวยใส กระจกฟิล์มดำ 80% รอบหลัง 60% ข้างหน้า ไม่ร้อนแน่นอน ภายในพร้อมม่าน กันร้อนให้ลูกค้าอีกต่างหาก เดี๋ยวไปดูด้านในกันอีกทีหนึ่ง หน้าปัดเดิมๆกับวิทยุ Android นะครับ กระปุกเกียร์ทำเย็บหนังใหม่นะครับ ไฟหลังคาอลังการกับซาวแปะ 3 ชิ้นกึ่ง VIP ชุดเครื่องเสียงรอบคันนะครับ แอร์ใหม่ ล้างทั้งระบบใหม่หมด อะไรเสียเปลี่ยน ช่องแอร์มีไฟ 13 จุด เย็นทั่วถึงแน่นอนฮะ ผ้าม่านรอบคัน ชุดทีวี เต็มระบบ ภายใน บิ้วใหม่ทั้งคัน ตั้งแต่หลังคา ข้าง พื้น เบาะ ใหม่หมดทุกอย่างครับ ภายในสวยกิ้ง 100% ภายนอกก็ 100% แล้ว มาดูรถได้ที่อยุธยานะครับ ตาม description ข้างล่างนี้ พื้นไม้ลายพรมสีส้มนะครับ เข้ากับสีหนังมาก คอนโซลตัวใหญ่ VIP เครื่องยนต์กริบๆครับ สะอาดขาวใส แอร์ใหม่หมดครับ ตั้งแต่คอม แผงหน้า พัดลมชุดหน้า แล้วก็คอเย็นใหม่หมด อยากดูรถ อยากมาลองทดลองขับ เข้ามาดูได้ที่อยุธยานะครับ ในตัวเมืองเลย เบาะคันนี้เป็นเบาะ4แถวนะครับกำลังหุ้มหนังอยู่ เดี๋ยวเสร็จแล้วจะเอาลงให้ดูอีกทีหนึ่ง ก็คือบิ้วใหม่หมดเลย ทั้งเบาะภายในและด้านนอก แล้วก็หน้าตา 2014 หล่อๆอย่างนี้นะครับ มาดูรอบคันกันอีกทีหนึ่ง หรือถ้าใครสนใจอยากจะเปลี่ยนเป็นเบาะ3แถว สามารถเพิ่มเงินขึ้นได้นะครับ มาชุดเอกสารพร้อม ปูนได้เลยนะฮะ คันนี้แอร์เย็นแน่นอนเพราะไล่ระบบใหม่หมดเลย เครื่องเสียงก็ใหม่หมด มาลองเล่นลองฟังดูได้ครับ มาลอง ขับรถดูว่าถูกใจไหม นะครับ เดี๋ยวทิ้งเบอร์ไว้ให้ด้านล่างในที่ description นะครับ แม็กก็ ใหม่เลย สวยๆเลยฮะ ผ้าม่านพร้อม ฟิล์ม กันร้อนเรียบร้อยฮะ หลังคาก็ติดกันร้อนให้เรียบร้อยแล้ว รถคันนี้ไปเย็นแน่นอน แล้วก็ภายในสวยๆฮะ ถ้าอยากจะให้ถ่ายตรงไหน หรือจะให้ทำอะไร ภายในรถคันนี้ก็คอมเมนต์มาบอกก็ได้ครับ เดี๋ยวถ่ายให้ดูว่า สตาร์ทรถเป็นยังไง เร่งเครื่องเป็นยังไง หรือว่าเปิดเครื่องเสียงให้ฟัง ก็เดี๋ยว จัดให้ได้ครับ ไม่มีปัญหา ยังไงก็คอมเมนต์กันมาเข้ามาแล้วกันครับ แล้วก็กดติดตาม กดไลค์ กด Subscribe กันไว้ด้วยนะครับ เผื่อมีรถใหม่ๆเข้ามาจะได้เห็นก่อนใครนะครับ เดี๋ยวจะมี คลิป เบาะต่างๆด้วยนะครับ ถ้ามีเบาะอะไรลงก็เดี๋ยวจะเอามาลงด้วย แล้วก็จะมี พวกข้อมูลรถต่างๆ เอามาให้ชมกันนะครับผม คลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับผม วันนี้ก็สวัสดีครับ